วันนี้นะคะ เราจะพบกับ วิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์นะคะ ว่า สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ เด็กๆรู้และเข้าใจการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถปฏิบัติตนตามแบบของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเห็นความสำคัญของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คำถามชวนคิดค่ะ เด็กๆใช้ชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือไม่คะ เรามาทบทวนนะคะ เนื้อหาจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เรา คุยกันว่าทางสายกลางนะคะก็คือ3ห่วง2เงื่อนไขใช่ไหมคะ3ห่วงมีอะไรบ้างคะ มีพอประมาณ มีเหตุผล แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ ส่วนของ2เงื่อนไขก็คือเงื่อนไขความรู้นะคะ รอบคอบแล้วก็ระมัดระวัง ส่วนเงื่อนไขคุณธรรมนะคะ ก็จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตอดทน และมีสติ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันด้วยนะคะ พอประมาณจำได้ไหมคะ พอประมาณก็คือความพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่นนะคะ ไม่โลภแล้วก็รู้จักพอ ส่วนมีเหตุผลนะคะก็คือการทำสิ่งใด ต้องพิจารณาจากเหตุที่เกี่ยวข้องและผลที่คาดว่าจะได้รับอย่างรอบคอบนะคะ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ หมายถึงการเตรียมตัวพร้อมนะคะ รับผลกระทบนะคะ และการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมนะคะ เมื่อเราทบทวนเนื้อหาความรู้ไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆนะคะ มีภารกิจนะคะคุณตุ๊กก็คือจะให้เด็กๆอ่านสถานการณ์นะคะ และตอบคำถามเกี่ยวกับหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ สถานการณ์ที่1นะคะ ครอบครัวนะคะ ครอบครัวคนหนึ่งนะคะ ก็ จะใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งส่วนอีกครอบครัวหนึ่งก็จะมีการใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งนะคะคำถามก็จะมีด้วยกันอยู่3คำถาม เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะต้อง อ่านสถานการณ์ให้ดีนะคะ และลองตอบมาดูนะคะว่า ทั้งสองครอบครัวนี้ได้ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิตหรือไม่นะคะส่วนในข้อ3ค่ะ ถามถึงครอบครัวของนักเรียนนะคะว่าได้ปฏิบัติ ตนนะคะ คล้ายกับสถานการณ์ใดใน2สถานการณ์นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมตอบคำถามนะคะ แล้วก็ส่งใบงานกลับมาให้ครูตุ๊กดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ